โย่สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Little Misfortune EP ที่ 3 กันนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาช่วยแปลแล้วก็แก้ไขปริศนาในเรื่องเกมนี้นะครับ ใครครับผม
ครับ misfortune มาเองเลย
<laughs> ใช่เหรอเนี่ย เสียงผู้ชายแต่ Misfortune เป็นผู้หญิงนะครับเนี่ย โอเคเอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลย เอ้ยลุย ลุยอะไรวะลุยกันเลย หลังจากมาที่แล้วเรามาเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับที่หายตัวไปกันแล้วเราก็ไปต่อเลยครับ แต่อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้กดสำรวจได้ด้วย
Ugh, smells like bull crap.
เหมือนเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ
Misfortune, watch your language.
มิดฟอร์จูน ดูภาษาของเธอด้วยนะโอเค
Okay.
แสดงว่าที่นี่ไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกับเรานะครับเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นี่คือเศษอะไรครับเนี่ย ล้อจักรยานเหรอ
ล้อจักรยาน
เหมือนโดนล็อกไว้ปะเนี่ยใช่ไหม
A unicycle.
ใช่ โดนล็อกไว้โดนล็อกไว้กับล้อ
Get it?
นี่เหรอฉันจะเอาไปได้ไหมเนี่ย
Very clever, Misfortune.
<laughs> Thank you.
เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเนี่ยขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โปสเตอร์เหรอ งานเรียกว่าอะไรวะ สวนสนุกผีสิงมาครับ
โปสเตอร์หนัง
โปสเตอร์หนัง
ปาร์ค
<gasps> Phantasmagoria is coming to
ปาร์คอะไรสักอย่าง
Phantasmagoria
Openfield?
กำลังมาแล้วเหรอเนี่ย
That's so awesome!
ไม่เป็นอะไร ที่สุดยอดมากเลย
Maybe we could find time to check it out later. Who knows?
บางทีเราควรจะมาเช็คมันทีหลังนะ
Right. Don't play with my feelings now.
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่อยากเล่นกับความรู้สึกของฉันเลยเหรอตอนนี้
Let's focus on finding the eternal happiness first.
สิ่งแรกที่เราต้องทำนะ ตอนนี้คือการไปหาความสุขอันเป็นนิรันดร์เป็น อย่างแรกนะ
Then we'll see.
Alright, I can't wait.
โอเค แต่ฉันไม่สามารถรอได้แล้วล่ะ
<laughs>
เอ๊ะแต่จะว่าไปตัวละครเรานี่ยิ้มตลอดเวลาเลยนะครับมิสฟอร์จูนอ้าว
Look, it's Benjamin from the Hoods in the Woods.
เฮ้ย ดูเบนจามินสิเขากำลัง
<laughs> You know,
มาจากใน ป่าไม้อ่ะเนี่ย
if you ever want to hang out or something, I'm available.
เธอรู้ไหม
Don't engage with that wild fox.
อะไรสักอย่างครับ
I told you,
อย่าไป พูดกับสุนัขจิ้งจอกสิพวกมันอันตราย
foxes are dangerous.
Let me handle this.
ฉันขอไปคุยกับเขาหน่อยสิ ไม่สิจับมือครับ
Benji,
เบนจี้
are you a wild, dangerous fox?
เธอแบบเป็นสุนัขจิ้งจอกที่อันตรายไหม อ้าวแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
No, Benji, don't go!
What
Let that wild beast run off.
วิ่งหนีไป เฉย
I don't want anything bad happening to
ฉันหวัง ว่ามันจะไม่เกิดเรื่องที่
กลัว
All right.
ไม่ดีกับเธอนะ เอา มันคืออะไรอ่ะ มันกลัวเราเหรอ ทำไมต้องวิ่งหนีเราตลอดเลยครับ
น่า น่าจะมั้ง
แล้วนี่อะไรเนี่ยครับ อุ้ย
Ah, this is Benji's stuff.
ดูบอร์ด
นี่คือสิ่งที่เป็น
This is absolutely the best art I have ever seen.
เบนจี้ วาดนั่นเหรอ มันก็เป็นงานวาดที่สวยดีเนี่ย
It's so personal. I didn't know Benjamin was so creative.
ฉัน ไม่คิดเลยเนี่ยว่าเบนจามินจะมีความ
Creative?
สร้างสรรค์
That looks like a child has drawn it.
งั้นเหรอ ฉันคิดว่ามันเป็นงานวาดของเด็กมากกว่าเนี่ย
What did you just say?
Oh, I
ที่คุณพูดอย่างนั้นหมายถึง ไงเหร
didn't mean it like that.
อฉันไม่ได้หมายถึงอะไรหรอกนะ
Huh.
Hey, shouldn't we be focusing on finding the prize?
เอาล่ะ ตอนนี้ต้องไปหาอะไรสักอย่างครับ
I'm focused.
โอเค ฉันตั้งใจ แหม มันคืออะไรอะครับ รูปที่เขาวาดเนี่ย
เด็ก ซ่อน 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 children ซ่อนเด็กเด็กหาย
คืออะไรวะเฮ้ย you children en hide แปลว่าซ่อน
เป็น HID ซ่อนเด็กเด็กซ่อน
แล้วก็ซ่อน your ซ่อนเด็ก แล้วก็ hide your child อะไรสักอย่างครับ โอเค แล้วเราต้องไปไหนกันต่อเนี่ย
แล้วก็มีรูปกวาง สวนสาธารณะไหมถ้าสองขาที่แล้ว
ไหนลองดูสิ ครับ
Are we going to the park?
เราจะไปไหนเราจะไปที่สาธารณะเหรอ
Yes.
ใช่
Okay.
โอเค และอันที่สองคืออะไรเหรอครับเนี่ยไคโซ ไม่รู้ฮะ อุ้ย
Slow down, you foot!
เฮ้ยช่วยลดความเร็วหน่อยสิมิสฟอร์จูน
Misfortune.
What?
อะไรเหรอ
Language.
ภาษา
Ah.
โหเอ้ยแต่จะว่าไปทุกคนว่าไหมครับคนในเมืองนี้มันใส่หน้ากากกันทุกคนเลยนะว่าไหม รู้สึกแปลกๆ
ผู้ออกแบบเกมขี้เกียจเขียนหน้า
<laughs> ไม่น่าใช่ละ โอเคครับ โอ้คนใส่หน้ากากแล้วคุณ
Mr. Voice?
Yes, Misfortune?
เสียง มีอะไรเหรอ
Has anyone reached the end of the game
แต่ให้ จบเกมนี้น่ะฉันจะ ได้ความสุขเป็นนิรันดร์จริงใช่ไหม
and gotten the eternal happiness?
ใช่แน่นอนสิ
Yes, of course. They lived happily ever after.
อุ้ย ตกใจครับแล้วทำไมมันตกมาอย่างนั้นวะน่ะ
That sounds nice. You know,
ตา
I want to win this prize for my mommy.
คุณรู้ไหม ถ้าฉันชนะเนี่ย
I wish I could give her some happiness.
ฉันจะให้กับแม่ด้วยนะให้ความสุขกับเธอบางส่วน
My sparkle doesn't work with her.
น่ะ
Oh, that's really sweet of you.
เอ้า สมกับเป็นเธอจริงๆนะเนี่ยเธอ เป็นเด็กที่ดีนะแล้วทำไมมัน
Thank you.
มีอีกาตกเรื่อยๆวะ
Would you like to try my sparkle?
เนี่ย
That's not necessary.
อ่าฮะ
ขอบคุณ
<laughs> Don't be silly.
วอลเตอร์ไดโรสเปก
Here you go. Happiness to Mr.
ขอให้มีความสุขนะคุณมิสเตอร์วอย
Voice!
Oh, well,
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
thank you. Anyway, let's go find the prize and make Mummy proud.
โอเค รีบไป หาเถอะแล้วก็เอาแบ่งมันบางส่วนให้แม่เธอด้วยล่ะ
Yes.
โอเค ทำไมอีกามันตกมาเรื่อยๆวะครับเนี่ย ผมเริ่มแปลกๆแล้ว
มีฟอร์จูน
โอ้นี่สวนสาธารณะเหรอครับเนี่ย โอ้ แล้วก็มีมาท่าอินทูอะไรสักอย่างน่าจะภาษาฝรั่งเศสนะครับอันนี้
It says, don't feed the birds.
มันบอกว่า อย่าให้อาหารนกอ๋อโอเค
Okay.
<laughs> น่าจะแปลภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมครับมันมีสัญลักษณ์เอรูปตัวอะไรขีดขีดในบนตัวเอด้วย
ตอนฟีเบิร์ด เปิด
นี่อะไรครับ
ใช่ ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
โอ้ใครมาเขียนโต๊ะวะเนี่ย
There's a lot of sweet poetry written on the bench.
อ่าฮะ
Death is alive and it's eating from you.
การตายในชีวิตนี้ มันก็เหมือนกัน
Sun and
น่าสนใจดีนะเนี่ย
interesting. What do you think?
นี่เขาต้องการจะสื่ออะไรเหรอ
<clears throat> Misfortune, do you really need to read those poems?
มี ฟอร์จูนเธอต้องการที่จะอ่านอันนี้ไหม อ่านไหมเหรอเอาเดไงดีครับ
ไม่ไม่ไม่อ่าน
ไม่อ่านเหรอ
เราต้องไปตามหาความสุข
โอเคผมว่าเรา ไม่อ่านแล้วกัน
Nah.
โอเคครับ
เราจะตามหาความสุข
ใช่ใช่ความสุขคือสิ่งแรกที่เราต้องหาครับเอ้ยอะไรอ่ะ
Look at the seagull. It looks like Kevin's dad.
ดูเจ้า ดูเจ้า ตอนนั้นสิเหมือนเขา
Who's that?
He used to sit in the sandbox next to school.
นก พิราบ
He didn't have any clothes
นก พิราบ
มัน
on, and the police officer beat him with a
จะบอก
ฮะ
stick.
เหมือนกับว่าจะไม่สบายอะไร
Fascinating.
อย่างนี้หรือเปล่า
Remember that fish you picked up earlier?
จำได้ไหมเธอ มีปลานี่
You mean Rodrigo?
หมายถึง
My fish friend forever?
โรจิโกงั้นเหรอ แต่เขาเป็นเพื่อนของฉันนะ
You should give it to the seagull.
เธอก็เอามันไปให้มันไอ้ เจ้านกพิราบตัวนั้นสิ
I'm sure it would appreciate some company.
ฉันว่ามันจะช่วยอะไรบางอย่างได้ นะ
I guess that maybe that will be A fair thing to maybe do,
ไม่ไม่ไม่
I guess.
ไม่ดิ เขามีป้ายสั่งว่าห้ามไอ้นั้นครับห้ามเอานกเอ้ยห้ามเอาอาหารให้ห้ามเอาอาหารให้นกครับ
ห้ามเอาอาหารให้นก
เฮ้ย
ไม่ใช่ห้ามเอานกให้อาหาร
เขาบอกว่าห้ามเอาให้นกแต่ ให้ดีไหม
อันนี้ก็นกนะ
เออนี่ก็นกเหมือนกันนี่หว่า
นก
งั้นก็ไม่แล้วกันครับ
นับว่าเป็นนกไหม
If you want a fish friend forever, you need to find your
นับว่าเป็นนกไหมว่า ร่างกาย
ฉันว่า
own. Rodrigo is my responsibility.
ฮะเพื่อนของฉันจะเป็นคนนี้
That's very mature of you, Misfortune.
ผมจิ
มันก็สมเป็นเธอดีนะมิดฟอร์จูน มันทำอะไรด้วยไอ้เกิดอะไรด้วย นี่อะไรครับ ที่นั่งมานั่งเล่นได้ไหม
Would you like to
มา
เธอต้องการที่จะเล่น
ride
รอยัล
Royal Horse of the Park?
เจ้านี่ไหม เล่นดีไหมครับเราจะเล่นหรือว่าเราจะยังไงดี ลองเล่นไหม
แล้วแต่นะ
ไม่น่าเสียเวลา
ลองเล่นก็ได้
ลองเล่นดูแล้วกัน น่าจะช่วยเพิ่มความ
Royal horse,
เอ
สุขนะครับ
you say? I'm a little princess, you know.
ฉันเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยนะคุณรู้ไหมเล่นไปครับ
Look at me.
เฮ้ยทำไม
I'm on the horse.
เอา
I, horsey, stop it. Oh.
หยุดมันทีหยุดมันทีเอ้า
Oh.
โอ้ ไม่น่าเลย
Ah, that was
หน้าทิ่มพื้น
รู้สึกไม่ค่อย
unfortunate.
ดีเลย ฮะ
Are you all right?
แล้วเธอโอเคไหมเนี่ย
I'm okay.
ฉันโอเค
Are you worried because I'm such a little lady?
ทำ ไมโดนแบบนี้แล้วยังไงนั้น นะครับเนี่ย
You are really tiny and you could break.
I broke my arm once.
So you know what I mean.
<laughs>
แหมนี่ขนาดเจ็บขนาดนี้ยังยิ้มได้อีกนะครับเนี่ยเล่นได้อีกเนี่ยจะเล่นได้อีกเหรอ นี่ไง
เล่นอีก
เล่นอีกเล่นอีกทีมีหัวฟาดอีกแน่นอนนะครับ ไปต่อดีกว่า รีบไปดีกว่าครับ
Check out that duck.
เฮ้ยดูเจ้าเป็ดตัวนั้น สิ
Let's just go,
ไปสิมิฟอร์จูน
Misfortune.
อย่ารอละ
You don't want to get involved with ducks.
<laughs> Don't be silly.
แต่ฉันว่า เขาก็
Ducks are pretty cool.
เท่ดีนะ
And look, he's carrying a boombox. This could be my opportunity to finally dance for reals.
ดูสิเขามีกล่องเพลงด้วยล่ะ บางทีฉันอาจจะไปลองเต้นดูก็ได้นะ เนี่ย
Would you like to show me some of your dance moves?
แล้วเธอล่ะต้องการที่ จะให้ทำให้ ฉันรู้ไหมว่าเธอการเต้นของเธอเป็นยังไง เอาไงดีครับ เราจะไปเต้นหรือว่าให้เป็ดตัวนั้นเต้นดี
ไม่เต้น เราไปเต้นโชว์เลยโชว์พาว
เราไปเต้นดีกว่าไปเราเน้นโชว์ครับ
Of course, check this out.
แน่นอน ดูไว้นะ ผมว่าเดี๋ยวมีหน้าโอ้
<coughs>
ไอ้
It's okay, it's okay.
โอเคยังจะโอ
เป็ด เป็ดเนรคุณ
That was unfortunate.
What are you talking about? That was normal.
นี่คือพูดอะไรเนี่ยมันก็ปกตินะ
Oh, if you say so.
ตามที่เธอพูดแล้วกัน แหม มันทำอะไรอยู่วะนะครับมันกำลังสูบบุหรี่เหรอ โอเคเราไปกันต่อเลยอ้าวมีอะไร อีกเนี่ย
Would you like to ride this one?
อีกแล้วเห รอ
It's like a tornado.
ทอร์นาโดฮะทอร์นาโดเล่นแบบหมุนแบบนี้เหรอ ผม
ไม่เล่นดีกว่ามั้งเดี๋ยวหน้าทิ่มอีกหน้า
ว่าเดี๋ยวมี <laughs> ผมว่าเดี๋ยวหัวฟาดพื้นอีกแล้วเนี่ยเอ้ยแต่มันก็พอโดดลงมาได้ป่ะแบบพอหมุนไปสักพักก็โดดลงมาได้ดิเออ ลองเล่นดูครับ
ทิ่มหน้า
Yes, I want to ride.
ทิ่มหน้า
ไม่น่ามั้ง
โดนทิ่มนะหน้าทิ่มเลยนะ
มันก็โดดลงมาได้นี่ครับเอาหมุนหมุนเอาหยุดอีกแล้ว
I can't stop! I can't hold it
เอา โอ้หน้าทิ่มอีกแล้ว
สมแล้ว
Oh, no.
โอ้ไม่ฟอร์จูน
สมแล้วที่ชื่อทอร์นาโด
anymore! <laughs>
เอ้าไอ้เจ้าหัวเราะอีกนะครับเนี่ย เป็นเด็กกีฬาเลยจริงๆครับอันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้เป็นตุ๊กตานี่เหรอครับจำได้ว่าเรามีอันหนึ่งนะอันนี้ When the tree are naked เหมือนกับว่าต้นไม้ครับมันจะมีลมที่หนาวเย็น ปะถ้า when นี่แปลว่าอะไรนะเมื่อเหรอ When the smell of rotten apple smash I hit the stone ต่อต้านอะไรเงี้ยครับ
ไหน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 
ตรง when แปลว่าอะไรนะ when
เวน VHEN เหรอ
WHEN อะ when นี่แปลว่าอะไรเหรอวะ เมื่อปะ
เวนนี่แปลเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ที่
เมื่อไหร่
รถเมื่อมะเขือเทศกับApple smashing I just the stone ต่อต้านอะไรสักอย่างครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเมื่อต้นไม้มันแบบโตอะครับถ้า ต้นไม้จะอะไรเนี่ยจะ naked ไม่รู้ครับมันจะสื่ออะไรเนี่ยตุ๊กตาเนี้ย
Apple pie.
ในเขต
What are you talking about, Miss Fortune?
เมื่อต้นไม้โป
นี่เธอพูดอะไรเนี่ย
Nothing.
อะไรล่ะเออ
ไม่เป็นไร อะไรวะงง แหม่แปลกๆนะครับอ้าว โอ้คนใส่หน้ากากอีกแล้ว นี่อะไรครับเนี่ย for take part
This looks like the art of Benjamin, don't you think?
นี่เป็นสิ่งที่เบนจามินว่าอีกแล้วเนี่ย
I think it's garbage, and it should be erased with fire.
ฉันรู้สึกว่ามันช่างน่าเกลียดและฉันอยากจะเผาทิ้งด้วยซ้ำ
Really? I see great potential here.
จริงเหรอเนี่ย
He's obviously very artistic.
ฉันว่ามันก็ดูโอเค ดีนะเนี่ย
Just ignore it.
เฮ้ยอย่าไปสนใจมันเลยตอน
Let's keep playing my game.
นี้เล่นเกมของฉันเถอะ
The prize is closer than you think.
<laughs> Really?
จริงเหรอเนี่ย
All right.
โอเค อะไรครับเนี่ย Hide อะไรวะน่ะ Hide your children อีกแล้วเหรอ
High Children
แล้วก็ อักมันกลับหัวครับ
ซ่อนเด็ก
แล้วก็ children hide you มันคือคำว่า hide your children แบบว่ามันกลับหัวเหมือนกันนะครับ ถ้าบอกไอ้ส้นจ่ายตัวนี้ปะจ่ายตัวนี้ปะครับทุกคน เนี่ย
กวาง
จ่ายกวางนี้แล้วเราก็ไม่เห็นมี
คือปีศาจสักตัวหนึ่ง
กวางเลยนี่เฮ้ยหรือว่าที่
I can almost feel the eternal happiness.
ฉันรอความสุขแบบนิรันดร์ไม่ได้แล้วล่ะ
Good. The last challenge awaits at the pet cemetery.
ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ challenge สุดท้ายรออยู่ข้างหน้านะ
A pet cemetery? That sounds like the best place to end the game.
โอเคจะได้จบเกมนี้สักที
Exactly my thoughts. I'm glad you feel the same way.
<laughs>
คือหรือว่าที่อีกาตายเป็นเพราะว่า หรือว่าเราโดนไอ้คุณเสียงไปไอ้ตัวนี้ป่ะครับ คุณเสียงไปไอ้ตัวนี้เหรอ ใช่ไหม คุณเสียงไปตัวนี้ปะ
คุณเสี่ยงเหรอน่าจะเป็นไปได้นะ
เฮ้ยแต่ ไม่ถ้ามันไอ้นั้นมันบอกว่า Hide Children ก็คือเราต้องเห็นแสดงว่าคุณเสียงไม่น่าใช่ปะ
ถ้าสมมุติคุณเสี่ยงเป็นใช่ป่ะเบนจามินก็ต้องเป็นคนดีเพราะว่ามาบอกให้เราระวังอะ
ใช่
มาเขียนป้ายแปะไว้
แต่ถ้าเราดูอีกทีนะถ้ากูเสียงเป็นแล้วทำไมไม่จัดการเราตั้งแต่แรกล่ะ
ก็บอกว่าเกมไงเล่นเกมของฉันต่อเถอะ
เออ อืม
อาจจะเป็นแค่เกมเกมหนึ่งก็ได้นะ เพื่ออะไรสักอย่าง
ผม ใช่เพื่ออะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าเรายังตีความใครไม่ได้ครับตอนนี้เรายัง มีข้อมูลไม่ครบ ไปกันต่อดีกว่า
ข้อมูลไม่พอ
ใช่ข้อมูลไม่เพียงพอ
So, I was thinking while we're walking, mind if I ask you a couple of questions?
ฉันมีอะไรจะ ฉันจะมี คำถาม นะ มีคำถามอะไรครับ
Sure, I'm pretty good at answering questions.
แน่นอน ฮะ เหมือนจะตอบคำถามครับ
Great. Just answer as honestly as you can.
โอเคครับ
All right.
แล้วเราเดินตรงนี้แหละเนี่ย
First question. Have you ever
อ๋อเราไม่ได้อยู่ในเลนถนนนี่หว่าโอ้โหนึกว่าอยู่ในเลนถนน
stolen anything?
โอ้
Have you ever
ยเดนไม่เหลือแล้วนะ
เคยขโมยของใครไหม
เคยขโมยไหม
ถามว่าเราเคยไหมอ่ะตัว misfortune ไม่น่าเคยนะไม่เคยเห็นขโมยอะไรเลยครับ ไม่
ถ้าตามความเป็นจริง ถ้าตามความเป็นจริงแล้ว
No,
Never?
ถ้าตอบว่าไม่เคยขโมยนี่ มันก็
Good for you.
ดูแปลกๆ
Second question.
ไม่เคย
Are you happy right now?
คำถามที่สอง เธอมีความสุขไหมนะตอนนี้
Second grade
ก็มีความสุขบ้างเห็นตัวละครเราก็ยิ้มตลอดเวลาเลยนะครับ
ไม่นะ
แต่ถ้าถามดูจริงๆแล้วในไดอารี่ตอน EP ที่1อะครับมันบอกว่า ไม่ค่อยมีความสุขเลยแล้วก็ไม่ชอบที่ครอบครัวเป็นแบบนี้ครับ งั้นก็ไม่เหมือนเดิม
อืม ครอบครัว ครอบครัวของน้องฟอร์จูนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Well, not really.
ใช่ไม่ค่อยเท่า ไหร่
Many things make me sad.
<coughs> มีหลายอย่างที่ ทำให้ฉันเศร้านะ
That's why I want the prize so much. Then I can stop pretending I'm always happy.
ฉันก็เลยต้องการสิ่งนั้นมากเลยล่ะ
Ah,
ฉันจะได้มีความสุขสักที
see.
I just stop
Well then,
ต่อไปคำถามสุดท้ายนะ
the last question.
สุดท้าย ครับ
Do you feel loved?
เธอมีความรักไหม
ก็ ความรักความรักในรูปแบบไหนวะ
รูปแบบไหนอ่ะถ้าแบบครอบครัวนี้เราก็ได้จากแม่คนเดียวนะ
ครอบครัว
แต่ถ้าถามว่ามีไหมมันก็มีดิ งั้นเราก็ตอบ
ถ้าถามว่ามันไม่ได้ ตอบ yes ก็ได้งั้นนะ
เย็ดแล้วกันนะ
I'm pretty sure Mommy loves me because she hasn't left me.
ฉันมั่นใจว่า นี่ไงจริงด้วยครับ แม่ของฉันรักฉัน
Thank you for your honesty.
โอเคขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของเธอนะ
You're welcome. <laughs>
Look, we arrived at the pet cemetery.
ยินดี โอ้ โอเค เหมือนแต่ว่าจะให้ไปหาอะไรสักอย่างนี่แหละครับหาไอ้สัญลักษณ์อะไรไม่รู้ เฮ้ย มีป้ายคนหายอีกแล้วครับ มีป้ายคนหายอีกแล้ว
เด็ก
เด็กสองคนหาย
เด็กเพิ่มมาคนหนึ่ง
ตะกี้นี่มีตอนเดินเข้ามาในฉากมีเกมค้างนิดนึงครับ คนแรกนี้เราเคยเห็นแล้วนะครับ แต่คนที่สองนี้เราไม่เคยเห็น
Oh, check this out.
อ๋อดูนี่สิ
More kids are missing.
มีเด็กหลายคนมากเลยนะที่หายตัวไป เนี่ย
If I go missing, how will I tell mommy?
ถ้าฉัน หายตัวไปฉันเรียก
You won't go missing.
แม่ฉันยังไงล่ะ
We'll go back home right after we find the prize.
เธอจะไม่หายตัวไปหรอกนะ เพราะเธอจะได้กลับบ้านหลังจากที่หาเจ้านั้นเสร็จอ่ะ
Ah, okay, nice.
โอเค โอเคครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า
Ready to find the prize of eternal happiness.
โอเคพร้อมที่จะหา สิ่งของสิ่งนั้นไหม กับความสุขอนิรันดร์น่ะ
Yes, what is it?
ใช่อยู่ไหนล่ะ
I have hidden it
ฉันซ่อนมาไว้ ใน
in one of the graves.
ที่หนึ่ง
I have to dig in a grave?
ในหลุมศพน่ะแต่ฉันจะขุดมันยังไงล่ะ
Which one?
I'll give you a hint. It's where the goldfish is buried.
ฉันจะบอกให้นะ มันจะเป็น
The goldfish.
ปลาสีทองเหรอครับ
Alright. Must I dig with my tiny hands?
ปลาทองโกปิด
แล้วฉันจะขุดมันด้วยมือฉันเหรอ
Takes forever.
No,
ไม่ต้องใช้ shovel สิ
use the shovel.
What shovel?
ใช้พลั่วใช้พลั่วครับ
This shovel.
นี่ไง เฮ้ยพลั่วขึ้นมาได้ไงวะ โอ้โห
Ah, that shovel. Okay.
โอ้โห แล้วพื้นก็ปิดเลยครับ เอาพลั่วขึ้นมาจากดินเฉยเลย ต้องขุดหาใช่ไหม มีกี่อันเนี่ย ขอวิ่งด่วนครับ อันนี้1 2 3 4 5แล้วก็6ครับ เราขุดอันไหนก่อนดีครับ ต้องไล่ตั้งแต่อันตรงกลางกันเลยไป
ห้า
It says,
มันบอกว่า
แบบตามหลักเกมแล้วอ่ะมัน
เอ้า
5.21.
ไม่ซ่อนไว้หน้าสุดก็หลังสุดอ่ะ
Easy Yeah, yikes forever.
ไม่นะส่วนใหญ่ไม่น่านะ น่าจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ข้างนี่แหละ ขุดอันไหนดี อ่ะ เริ่มจากอันนี้เลยกันครับ
เย่ไล่ขุดไปทีละหลุม
อ่ะ ขุดไปอ่ะ
No prize in here.
ไม่มี ฮะ
Just a bunch of little bones.
งั้นต่อไปก็อันนี้แล้วกันครับ ขุดมั่วๆไปเดี๋ยวก็เจอแหละ
Let's see.
เราขุดจากแบบนี้ไปดีกว่าสลับปันปลาดีกว่าครับ
Roger the Magpie. Huh. I don't.
โอเค ขุดไป เจอไหม
Ah, no prize.
ไม่เจออีกแล้วครับ งั้นก็อันนี้เลยไป ต่อไปอันนี้ ขุดไปเรื่อยๆเลยครับ
Step,
อ่ะ ขุดไปเลยไม่ต้อง
I wrote.
น่าจะเป็นแค่เขียนคำเขียนในหลุมศพครับ ไม่น่ามีอะไรมาก มีไหม
Ah, no prize.
อ้าว ไม่มีครับ
How's the grave digging going, Misfortune?
ไม่อันสุดท้ายก็ไอ้นั้นแล้วนะ แบบนี้
Good, I got this.
เอาอะไรก่อนดีครับ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี แสดงว่าอยู่ทางซ้ายแน่นอนครับแบบนี้ อ่ะ ขุด
Okay, let's see. Little Lulu.
โอเคครับ ขุด เจอไหม
ไม่เจอ
เจอ
Ah.
อ้าว ไม่เจอ
อ่า ไม่เจอ
อ้าวเหลืออีกอันหนึ่งตรงนี้ครับ
เป็นไง ยอด
อ่ะ ขุดตรงนี้
This one says,
น่าจะมีนะ ขุด ป้าบ เจอไหม
Ugh, smells like hot dogs.
อ้าว ไม่เจอ อันสุดท้ายเหรอ อันนี้เหรอ อันสุดท้ายจริงเหรอครับ
จริงดิ
It says,
ผู้วิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญเกม
Mr. Bubbles.
เนื้อเรื่อง
อ่ะ ขุด <coughs> ถ้าไม่เจออีกนี่แสดงว่าโดนหลอกครับ อ้าวยินดีด้วยนะมิสฟอร์จูนเธอเจอแล้วล่ะ
Congratulations, Misfortune. You found the prize.
จริงเหรอเนี่ย
Really? Yes.
You see the little box?
เธอลองเข้าไปดูสิเปิดมันเลย
Open it.
Oh, okay.
โอเค
Exciting.
เปิดครับ ความสุขของเป็นนิรันดร์เปิดมาได้อะไร อ้าว
Is this the prize?
เบนจามิน
But there's only a note.
ฉันขโมยความสุขของเธอไปแล้วล่ะฮะ
Yes, it says,
มันบอ
เบนจา
I stole
กว่า
มิน
your eternal happiness.
ฉันน่ะขโมยความสุขไปแล้วมาจากเบนจามิน
Signed, Benjamin.
โอ้ ทำไมเบนจามินถึงทำแบบนี้ล่ะ
He didn't!
ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ล่ะ
My eternal happiness.
ความสุขของฉัน
I knew the fox was trouble.
ไอ้เจ้าบ้านี่มัน มาขโมยสิ่งนั้นไป
He stole your prize.
What a disappointment. I really wanted to surprise Mommy with this.
แล้วจะทำยังไงดีล่ะฉันอยาก หวังว่า จะเป็นของให้
What should I do now?
สำหรับแม่
We must find the fox and get your happiness back.
ฉันจะทำไง ดี เราต้อง ไล่มันไป
I'm sure he hasn't gone far away.
และเอาความสุขกลับมาฉันมั่นใจว่ามันจะไม่ไปไกลจากที่นี่
Let's go find him.
หรอกไปหามันกัน
Yes, let's do that.
<coughs>
Ah, such a letdown.
โอเคครับไปหามันกันเลย เอานี่ไงอยู่ข้างหน้านี่พอดี
Look, there he is.
นั่นไงเขาอยู่นี่ไงเบนจามิน
Benjamin, did you steal my eternal happiness?
ทำไมนึกถึงขโมยความสุขของฉันไปล่ะ
Not cool.
มันไม่เท่เลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ
Come on, Benjamin. Give me back my happiness.
เดี๋ยวก่อนสิเบนจา มินเอาความสุขของฉันกลับมาตามเขาไปสิ
Run after him. We can't let the fox get away again.
เราจะ ไม่ให้มันหนีไปได้อีกครั้งแล้วล่ะ
He stole your prize.
เพราะมันขโมยสิ่งนั้น ไป
Benjamin really disappointed me.
ใครเบนจามินต้องทำเดี๋ยวนะ ตะกี้ภาพมัน
เออ ภาพขึ้นเป็นเมืองเมืองหนึ่งเห็น
คือ กลายเป็นแบบ
เห็นหัวกะโหลกบินบินเต็มเลย
เหมือน ใช่ แล้ว หรือว่าอีกาที่ตกอยู่เป็นอีกาจากบนฟ้าเพราะตะกี้ครับผมเห็นข้างบนมีอีกาเต็มเลย ใช่ไหมล่ะ ตอนที่ฉากเปลี่ยนครับคือถ้ามองบนฟ้าดีอ่ะจะสังเกตเห็นว่ามีอีกาจำนวนมากบินอยู่นะ
อืม
เท่าที่ผมสังเกตชัดมาก หรือว่าอีกาที่เราเห็นตอนนั้นมันเป็นอีกาจากบนนี้หรือว่าเราไม่ได้อยู่อีกโลกเราไม่ได้อยู่ในโลกจริงๆเนี่ย ผมว่าผมเริ่มสงสัยแล้วเริ่มสงสัย
เกม
อ้าวนี่แหละครับ
เป็นเกม ไปด้วยอะไรหลายๆอย่างจริง
ใช่ ถ้าหาก
เนื้อหาไม่ตรง <laughs> ไม่เนื้อหาไม่ตรงปก
<laughs> เด็กถูกอยู่ในความมืดหา สิ่งอะไรก็ได้ ไม่งั้นพวกเขาจะหายไป ไทยพวกเขา ทำเพื่อ
เมื่อไหร่
งง
Galaxy of Transformers จะ
There in a pan แผนนี่แปลว่าอะไรวะแผนนะ
ความเจ็บปวดแทนนะ
ทำไมพวกเขาถึงต้องอยู่ในความเจ็บปวดเหรอ
PAIN ใช่ปะ เออเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เด็ก ในความมืดจะได้รับความรักอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าจะใช่
แทน แทนการสูญเสียด้วยความเจ็บปวด
น่าจะใช่ครับ
อะไรสักอย่าง
ลอง
When unloved for why they're in pain.
อันนี้น่าจะเบนจามินเป็นคนเขียนป่ะครับ
Children in pain? Ah.
เด็กในความเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ
Did you find something, Misfortune?
นี่เธอหา อะไรอยู่เหรอมิสฟอร์จูน
Nah, you're imagining things.
อ๋อไม่มีอะไรหรอก โอเคไปกันต่อเลยครับผม เอ๊ะแต่แปลกนะ หรือว่าคุณเสียงว่าเป็นคนหรือว่าคุณเสียงมาตั้งใจจะไม่ให้เราเจออยู่แล้วครับ
We should keep our eyes open
ไม่น่านะ
เราต้อง
in case
คนเสียงอาจ
จับตามองไว้ตลอด
we see the
จะตั้งใจ
เวลานะ
fox.
อยู่แล้ว
They know how to hide.
All right.
โอเค
She keep eye
ถ้าเบนจามินขโมยไปจริงแล้วหรือว่ามันตั้งใจจะโบยให้เบนจามินวะ ไม่รู้ครับอันนี้อ้าวนี่อะไรเนี่ย โอ้
Oh, shake out this stone.
ดูตรงหินนี่สิ
It's different from regular stones, I'm telling you.
อ่าฮะ
I think you're right.
โอ้ she stone
โอ้ต้องสำรวจเหรออ่ะเอา
church
The game of death is what feeds the shadows
ฝั่งข้างล่างกันแล้วกัน ครับ เกมแห่งความตาย จะเหมือนความรู้สึก
of the beyond.
ในความมืด
Huh,
นี่มันกำลังสื่ออะไรเนี่ย
what does this mean?
That looks like nonsense to me, Misfortune.
Huh, really?
อ่าฮะ
Maybe there's some more nonsense around.
อ่ะต่อไปอันนี้ครับตรงนี้คืออะไร
Oh, this piece is loose. I'll take it for me.
ฉันจะเอามันมาได้แล้วกัน
Maybe it works somewhere else.
บางทีอาจจะต้องไปใช้มันในบางที่ โอเคครับ อ้าวอะไรอ่ะ อ๋อถ้าเราเอานี้ออกมันจะไอ้นั้นครับ <coughs> มันจะ
อักขระจะเสื่อม
ใช่ อาจจะต้องเอาไปใช้สักที่หนึ่งนะ
เอาเก็บไปก่อนก็ได้นะ
โอเคเฮ้ยแต่ว่าไปมิสฟอร์จูนเราเก็บของไว้ไหนนะครับเก็บไว้เต็มเลยนะจริงๆถือไว้เหรอ
ในหมวกไง
<laughs> ในหมวกเนี่ยนะ
ในหมวก
อุ้ยอะไรเนี่ย
Aha, there.
อ๋อนี่ไง
That hole looks very much like where the fox would
หลุม
เหมือน
มีป้าย
hide his
มันจะซ่อนอยู่ใน
หมาป่าด้วย
prize.
นี่นะ
You mean I should go down there?
จิ้งจอก
คุณหมายถึงฉันต้องไปนี่เหรอใช่ไม่เป็นไรหรอกนะ
Yes, don't worry.
มันจะไม่เกิดสิ่งไม่ดีขึ้นหรอก
Nothing bad will happen. Nothing bad at all.
จะไม่เกิดสิ่งไม่ดีแน่นอน
Okay. You sound very sure.
โอเคฉันเชื่อคุณ
I'll trust you.
นะ อ่ะ เราวิ่งไปเลยไม่
I wonder why Benjamin will steal my prize.
ได้เนี่ยวิ่ งลงไปเลย <coughs>
Maybe he's not happy himself.
โวจูเบนจามินโวจู
บางทีเขาจะ อ๋อคือประมาณว่าทำไมถึงต้องขโมยล่ะบางทีเขาอาจจะไม่มีความสุขเป็นของตัวเองอะไรอย่างเนี้ยครับเบนจามินได้เบนจามิน
เซล
อ่ะ
But I need that happiness myself.
แต่ฉันก็ต้องความสุขของฉันนะและเพื่อแม่ของฉันด้วย
And for mommy. Hello?
สวัสดีมีใครอยู่ข้างล่างนั้นไหม
Anybody down there?
โอ้ลงไปเลยเอ้าโอ้โหลงไปเลย จริงลงไปดีๆก็ไม่ได้ครับเนี่ย
น้องจูนลงดีๆสิลูกเอ้ย
<laughs> อุ้ย แล้วไม่เป็นไรเลยเนี่ยเออแต่จะว่าไปหลุมก็ไม่ใหญ่น่านะมี
ลง
Oh,
นั่นด้วย
that was a pretty big fall. <laughs> Hello?
สวัสดี
Mr.
คุณ มิสเตอร์วอย
Voice, are you there?
คุณอยู่ไหนเนี่ยอ้าวหายไปเลยครับ หายไปเฉยเลยมิสเตอร์วอย
ตัวไว้หาย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
Sweet, I found a needle in a haystack.
โอ้ เข็มเหรอ
เข็ม
เอามาทำอะไรเนี่ย What อ้าว
There.
อาจจะได้ใช้นะ
I threw it.
ฉันโยนมันทิ้งไปแล้วล่ะ อ้าวโยนมันทิ้งไปเฉยเลยเก็บไม่เก็บไว้ล่ะเอาไว้ป้องกันตัวไง
เข็มเนี่ยนะ
เข็มก็ทิ่มได้ทิ่มได้เฮ้ยอะไรเนี่ยครับฟอกน้ำยาไล่สุนัขจิ้งจอกเหรอ
โอ้โห อืมใช่ใช่ใช่
ฮะ
Fox repellent? I can't deny the bottle's sweet style. I'll take it.
โอเคฉันจะเอามันมาด้วยแล้วกัน โอเคครับ อุ้ยทำไมถ้ำมันดูแปลกๆฮะ
โชว์สวิตช์
อยู่ๆมีอันนี้ให้มาเฉยเลย
Oh.
อ้าว
คันโยกแหละ
อ๋อคันโยเปิดนี้ครับ อะไรวะเนี่ยถ้ำ นี้
Oh, there you are.
อ๋อเขาอยู่นี่เอง เอาเบนจามิน
What are you doing,
นี่เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
Benjamin?
เบนจามิน อ้าวทำตาโตอะไรเนี่ย ฮะอะไรเนี่ยจะใช้น้ำยาไล่สุนัขจิ้งจอกกับเบนจามินไหม
ไม่ใช้
ผมว่าเบนจามินไม่น่าใช่คนร้ายนะ
ไม่น่าใช่พวกมีพิษภัยอะไรคิดว่า
หรือว่าจะฉีดไปดี
ถ้าดูจากตอนแรกๆแล้วถ้าจะทำร้ายจริงๆเบนจามินคงไม่รอนานขนาด
ใช่เหมือน
นี้แล้วคิดว่า
แล้วดูจากสภาพเหมือนเข้ามาช่วยมากกว่านะ
ถ้าฉีดไปตอนเนี้ยบทละครเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะแบบ
งั้นไม่แล้วกันผมว่าเบนจามินไม่น่าใช่ตัวร้ายอ่ะ
ไม่ฉีด เบนจามินอาจจะเป็นคนดีก็ได้
Benjamin!
เบนจามินอ้าวแล้วก็วิ่งชนอ้าวแล้วไปเฉยเลย
Oh.
What the อะไรวะเนี่ย ยังไงต่อบทละครครับ
What have I gotten myself into?
เซิร์ช
อ้าวอะไรสิครับเนี่ย
ว่า
She's such a mess.
อ้าว
Maybe it was a mistake
บางที
choosing her for this.
is causing for her
I mean, I saw her eating glitter.
ฉัน เห็นเธอกินกากเพชร
Who does that? It's not natural.
นี่มันไม่เป็นจริงเลย โอ้อ้วกอีกแล้วตื่นมาอ้วกทุกทีเลยครับเนี่ย
Misfortune.
มิฟอร์จูน
You're alive and well.
เคยยังมีชีวิตอยู่มันดีมาก
That's great.
Yeah.
เลยนะ
<laughs> Where am I?
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเหรอมันเกิดอะไร
What happened?
The dangerous fox attacked you.
ขึ้น ไอ้เจ้าสุนัขจิ้งจอก โจมตีเธอเบนจามินโจมตีฉันเห
Benjamin attacked me?
รอ
So he really is a bad fox.
เขาเป็นสุนัขจิ้งจอกที่แย่มาก เลย
See, I told you, that fox is evil.
เห็นไหมฉันบอกแล้ว พวกสุนัขจิ้งจอกอ่ะมันเป็น
Yeah, maybe I should listen to you.
สัตว์ร้าย
We still need to find the fox and take back the eternal happiness.
บางทีฉันควรจะ ฟังคุณนะ โอเค เราต้องหามันแล้วก็เอา
Maybe we could find out where he lives.
ความสุขคืนมา
Yes, give me a minute to figure this out and I'll get back to you.
ฮะ อันนี้ผมอาจจะแปลไม่ทัน นะฮะขออภัยด้วยครับผม
Okay, I'll just hang around.
โอเค
ช่วยกันคิดไม่ได้เหลือเวลาประมาณเลยจะเอาเรา
โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับเกม Little Misfortune EP ที่3ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้าเราจะได้รู้กันว่าสรุปแล้วเรื่องเนี้ย เราจะได้ความสุขกันเป็นนิรันดร์เมื่อไหร่นะฮะ โอเคโอ้ยเพลงเพราะเดี๋ยวในฉากนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ